เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมก็จะสอนวิธีการใช้งาน AI นะ ก็คือตัว Gemini ของ Google นะ วิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆ ก็คือเราเข้า Google นะ แล้วก็พิมพ์ว่า Gemini ตัวนี้นะครับ นี่ Gemini Gemini นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะเข้าสู่หน้านี้ นี่ แล้วเราก็กดป้อน prompt ตรงนี้เลยนะครับ นี่ เราเขียนสคริปต์ไปว่า เขียนสคริปต์โดยมีข้อมูลต่อไปนี้นะ เราอยากทำสคริปต์อะไรก็ใส่ข้อมูลลงไปเลย ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมไปงาน Exclusive Dinner Talk ของ ONELIFE มานะครับ ไปทานข้าวมา ก็จะเขียนว่า เขียนสคริปต์โดยใช้ข้อมูลต่อไปนี้ ชื่ออายุ 30 ชื่อป๊อปนะครับ อายุ 30 ปี อาชีพฟรีแลนซ์นายหน้าวันไลฟ์รางวัลความสำเร็จดินเนอร์สุดหรู อาหารอร่อยมาก โดยเฉพาะขาหมูเยอรมัน ใส่ชื่อร้านไปนะ B Story Garden and Restaurant แล้วก็สำหรับลงคลิป TikTok ให้ได้ล้านวิว เขาก็จะคิดสคริปต์ออกมาให้นะ สคริปต์ TikTok แจกพลังบวกฉลองความสำเร็จสไตล์พี่ป๊อปเขาก็จะบอกว่าฉากเปิดให้ทำอะไรนะ พี่ป๊อปยืนโพสท่าเท่ๆหน้าร้านอาหาร นี่แล้วก็พร้อมเสียงดนตรี แล้วก็พร้อมกับพูดว่าสวัสดีทุกคนนี่ แล้วก็ฉากที่ 2 3 4 5 ฉากปิดนะ แล้วก็มีคำพูดให้ทุกฉากเลย นี่ ถ้าใครเป็นมือใหม่สามารถเอาแบบนี้ไปทำได้ก่อนเลย แต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะต้องคิดสคริปต์ก่อนนะ ให้ AI เนี่ยช่วยคิดสคริปต์ก่อนแล้วเราก็เดินทางไปร้านอาหาร ไปคาเฟ่ไปที่เที่ยวอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมไปมาละ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บมาแล้ว แต่ว่ามาคิดไม่ออกนะว่าจะเขียนสคริปต์อะไรดีในการทำคลิปวิดีโอผมก็เลยให้ AI ช่วยคิดให้นะครับนี่เขาก็บอกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งผมไม่สามารถทำตามข้อความเหล่านี้ได้นะ เพราะว่าเราไปกินข้าวมาแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาละ เราก็ต้องเอาสคริปต์ที่ได้ตรงนี้เนี่ยมาปรับใช้ใหม่ ก็เอามาคิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะ โดยวิธีการก็คือให้ AI ช่วยอีกรอบหนึ่ง เราก็เขียนไปว่าเขียนข้อความต่อไปนี้ให้น่าสนใจมากขึ้น แล้วเราก็ไปก๊อปข้อความตรงนี้นะครับที่เป็นคำพูด สวัสดีทุกคน นี่ร้านนี้คือดีมาก ขาหมูเยอรมันร้านนี้อร่อยมาก ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอด แล้วก็บอกว่านี่คือรางวัลความสำเร็จนี้นะครับที่เป็นคำพูดเราก๊อปมาให้หมดเลย แล้วเราก็เอามาใส่นี้นะครับ เขียนว่าเขียนข้อความต่อไปนี้ให้น่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดเครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความให้ครบ แล้วก็กดปิด จากนั้นก็กดส่งนะครับ เขาก็จะคิดออกมาให้ 3 แบบ น้อง AI Gemini นะก็จะคิดมาให้ 3 แบบนะครับ แน่นอนค่ะ ลองปรับเปลี่ยนข้อความให้ดูน่าสนใจมากขึ้น ดังนี้ ตัวอย่างที่ 1 เน้นความสนุกสนานและสร้างปฏิสัมพันธ์ ตัวอย่างที่ 2 เน้นความอยากอาหาร สร้างความรับรู้อยากเห็น ตัวอย่างที่ 3 ความเป็นกันเอง ขอบคุณแฟนๆนะ นี่อันที่ 1 ปาร์ตี้ฉลองความสำเร็จของป๊อปมาแล้ว อันที่ 2 เตรียมตัวให้พร้อม ป๊อปจะพาไปเปิดร้านอาหารสุดปังที่กำลังเป็นกระแส อันที่ 3 สวัสดีทุกคน วันนี้ป๊อปขอชวนแชร์ความสุขด้วยกันนะ นี่เราก็เลือกเอามาหนึ่งอันนะจะเอาอันไหนก็ได้ หรือว่าถ้าใครนะครับมีความชำนาญในการทำคอนเทนต์อยู่แล้ว แต่ว่าบังเอิญบังเอิญนะครับ วันนี้เราคิดคอนเทนต์ไม่ออก เราก็จะเอา 2 อัน 3 อันนี้มายำก็ได้นะ เอามารวมกันเพื่อออกมาเป็นคอนเทนต์ใหม่ อย่างของผมเนี่ยผมก็ใช้อันแรกนะครับนี่ปาร์ตี้ฉลองความสำเร็จแล้วผมก็เอามาเรียบเรียงมาอีกทีนึงนะ เป็นแบบของตัวเอง แล้วก็เอาไปทำใน แอป CapCut นะครับเราก็ลากวิดีโอมาใส่นะ ลากมาเลยนะ แล้วก็ ไปอัดเสียงเป็นการพากย์เสียงนะครับ เนี่ยพากย์สคริปต์นี้ลงไปเลยนี่ปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วเราก็ตัดวิดีโอให้มันสั้นให้กระชับ ก็ออกมาเป็น คลิปที่ผมลงไปล่าสุดนะ คลิปขาหมูเยอรมันสุดฟินนะครับที่B Story Cafe นะครับ Garden Cafe and Restaurant นะ ก็สามารถไปดูในช่องกันได้นะครับ ทั้งใน TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ ใน Reel นะครับ ใน YouTube ด้วย คือผม ลงทุกช่องทางเลยนะ เพราะว่าลูกค้าอยู่หลายกลุ่มนะครับ คนที่อยากรู้จักเราก็มีหลากหลายทุกแพลตฟอร์มบางคนเล่น TikTok แต่ไม่ได้เล่น Facebook บางคนเล่น Facebook แต่ไม่ได้เล่น YouTube แบบเนี้ย บางคนเล่น YouTube แต่ว่าไม่ได้เล่น X นะครับ นี่เราก็ลงให้หมดนะ เก็บลูกค้าจากทุกกลุ่มนะครับ นี่ก็ วิธีการง่ายๆนะครับ ที่ทำให้ประหยัดเวลา แล้วก็ช่วยเราคิดคอนเทนต์ในเวลาที่เราคิดไม่ออกนะครับ ก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ นี่แหละครับเคล็ดลับ ง่ายๆในการใช้ AI ช่วยสอน ช่วยทำนะครับ ช่วยคิดให้เราทำคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความรู้นะครับที่ผมได้มาจากงานเวิร์กช็อป ONELIFE Super Affiliate นะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ เมื่อเดือนก่อนนู้นนะ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับ หลังจากได้ AI มาช่วยงานนะ โอ้โหทำงานง่ายขึ้นเยอะนะครับ ทั้งการเขียนบทความนะ การทำสคริปต์วิดีโอเอามาปรับใช้ได้หมดนะ วันไหนที่แบบคิด คอนเทนต์ไม่ออกก็ให้ AI ช่วยคิดได้เลย นี่นะครับ ก็ยังไงก็เอาไปใช้กันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสมัครนายหน้าวันไลฟ์นะครับ อยากทำนายหน้าแบบมืออาชีพนะครับ ก็สามารถ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับพี่ป๊อปได้เลยนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม